Do you feel the vibes?
สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมา ใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับ เบ็ดคัน ยี่สิบคันครับ เหยื่อครับ ไส้เดือน นี่ครับ หมายของผมจะเป็นนี่ครับ เป็นลำห้วยสาธารณะนะครับ ซึ่งวันนี้ฝนตกใหม่ครับ นี่ครับจะมาลองดู แล้วก็ ใส่ตามป่าหญ้ารกๆลงไปข้างล่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ โอเคครับ เราก็เริ่มใส่กันเลยครับ ใส่ไปเรื่อยๆนี่ครับ ก็ดูๆไปนะครับ ผมจะไม่บรรยายมากนะครับ เอ่อ เวลานี้ก็ เป็นช่วงเย็นนะครับ ใส่ไปครับ ลำห้วยมันก็รกๆหน่อยนะครับ ก็ให้ระวังพวกงูพวกอะไรด้วยนะครับ ตอนนี้ใส่มาก็ถึงฝายน้ำล้นแล้วครับ แล้วก็ผมจะใส่ลงไปข้างล่างอีกนะครับ มันจะมีลำห้วยลำธารเล็กๆ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ มันคือหกแท้พี่น้อง ใส่จังไดนี่ เอาลองเบิ่งครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันนะครับว่า เบ็ดยี่สิบคันนะครับ จะได้ปลากี่ตัว เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้คันหนึ่งนะครับ น้ำก็ไหลครับ ฝนตกใหม่ เป็นน้ำจากบนภูเขานะครับ ไหลลงมา ก็ตรงนี้ก็มันจะมีปลาอยู่ครับ ขึ้นมาจาก คลองจากอะไรครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีพวกปลาดุกปลาช่อนอยู่นะครับ โอเคครับ เราก็จะใส่ตรงนี้เป็นที่สุดท้ายนะครับ แล้วก็ตอนเช้าเรามาดูกัน โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เราก็จะมายามเบ็ดกันนะครับ เวลานี้ก็ช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ บรรยากาศก็เย็นสบายครับ โอเคครับ เราไปติดตามชมกันเลยครับ ไปดูคันแรกที่เราใส่เลยครับ ไม่ติดครับ เอาแล้วครับ รู้สึกว่าจะโดนแล้วครับ ติดครับพี่น้องครับ ติดครับ โอ้โหปลาช่อนนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับ มาดูอีกครับนี่ครับ นี่ก็ติดครับ โอ้โหครับ เรียบร้อยครับ ปลาดุกครับพี่น้อง ได้สองตัวแล้วครับ ติดอีกแล้วครับ นี่ครับ ตัวเล็กครับ เฮ้อติดติดครับพี่น้องติดครับ เบ็ดจมครับพี่น้อง มีบ่น้อมันนี่ โอ้มีครับ มีครับพี่น้องครับ โอ้ครับ นี่ครับปลาช่อนครับ เดี๋ยวยอดเยี่ยมครับ หมดแล้วครับ เบ็ดยี่สิบคัน ได้ปลาอยู่ หกเจ็ดตัวนะครับ นี่ครับ พอได้กินอยู่ครับ สำหรับเหยื่อใส้เดือน สอง ได้เจ็ดตัวครับพี่น้องครับ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยววันหลังผมจะพามาใส่อีกนะครับ วันหลังผมจะเอาเขียด กำลังจะไปส่องเขียดมาใส่ดูนะครับ แล้วก็จะใส่ บริเวณนี้ครับ ลำห้วยนี้ครับ ปลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมจะใส่ลงไป ขยับลงไปข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ